อ่ะ เจอกันลิฟ รับชมกันต่อครับพี่น้อง
ทำอะไรกันเนี่ย
ตีเล็กเข้ามาครับ
ช่องดังครับ
โอ้มง
อ่ะเข้าด้วยเข้าด้วยครับผม
meeting YouTube
เห็นยังครับนี่
หนึ่งสองสาม meeting ยูทูบเบอร์ โอเคครับโอ้
แจ๋ว
ถ่ายให้พี่นิ่มหน่อยครับ อ่ะ งานนี้รวมยูทูบเบอร์มาอ่า
ปลาตึงสายครับ
อ่าโอเคครับ
โอเคแล้วบ่ อู้อันตราย
อ่าสุดยอด
เออ
เฮ้ย
โอ้
เอกลักษณ์ของปลา
ดังๆนั่นเลย ยอดเลย ทีมงานคุณภาพครับผม
ทีมงานคุณภาพคุณรูปครับ
โอ้บรรยากาศแบบนี้หาดูยากครับ รวมตัวช่องมีช่องนึงไม่ได้มา
มาชมกันต่อครับพี่น้อง
ช่องไหน ช่องจอม
ช่องจอมเย้
อี
อ่าเดี๋ยวติดตามชม
วันนี้รับชมได้หลายช่องทางนะครับผม
ตอนดึงนะครับ
ไล่เรียงกันมาเลยสิบช่องทางวันนี้สิบสิบเอ็ด
เอ่อสิบ สิบกว่าช่องทาง
คลิปนี้ผมลงปีหน้าครับ
ต้องหา
เพราะว่าคนอื่นเขาไล่ลงหมดแล้ว
อ่ะอยู่ที่เน็ตแล้วครับตอนนี้
ช่องคนดังอ่ะลงปีไหนเขาก็ดูเหมือนเดิมแหล้ว
อืม
ช่องคนดัง คนดูหลักพัน
รุ่นไหนครับเนี่ย
อ่าเอ เจ็ดสอง
เอ เจ็ดสอง
ครับ
ถ้ามันกลับกล้องไม่ได้บ่
ดีไหมใจดีไหม กลับไม่ได้ กลับได้ถ้าห้าสองเอสอย่างเงี้ยกลับได้
ทำไมอ่ะ บ่
ครับ
แต่กล้องมันเหมือนกันเนาะ
ครับ
เท่าไหร่
มันเกิดมาพร้อมกันเลย
บ่เท่าไหร่ครับเนี่ย
อ่าหมื่นสี่ครับ
หมื่นสี่
หมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อ๋อแพงกว่านี้ห้าร้อยบาท
อ๋อ
ตอนนั้นผมไปดูอยู่นะ
ครับ
โอ้ดีแล้วผมไม่เอารุ่นนี้
ถ้าเอาตรงนี้กลับกล้องไม่ได้ครับ
บ่ อืมเสียดายเนาะ เสียดายเลย
ถามคนคนขายอ่ะ บอกว่ากลับได้
อืม
ครับ ก็เลยพลาดเลย
บ่
ครับ
ไม่เขาไม่ให้เลขบ่
ตั้งใจไปเอารุ่นนี้แหละ ตั้งใจไปเอา
ไม่กลับได้เลยพี่ลองอัพอัพดูอะ
เอห้าสองเอส ฮะ
อัปเดต
อืมอัปเดตยังนี่อัปอัปเดตยังอัปเดตเครื่องอ่ะ
ไม่ได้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  ไม่ได้
ได้
จริงอ่ะ
ซัมซุงได้แหละ
บางบางทีมันมันมาให้หลังนะ
เนี่ยรุ่นเดียวกันของคุณนินอ่ะ
ได้
เอ เจ็ดสอง เอส อ่ะ
กลับได้
นี่
งานอัปเดตดูก่อน
ไม่ลองอัปเดตดู
อ๋อ
บางทีมันให้มาหลังนะ
เพราะว่าคุณนินบอกว่ารุ่นเดียวกันเลย เอเจ็ดสอง
อืม
นั่นแหละ
ไม่ปกติผมว่าตัวใหม่มันน่าจะกลับได้นะ
กลับได้แล้วซัมซุงรุ่นใหม่เลยใหม่เลยนี่
อืม
ไม่ครับไม่รุ่น
เนี่ยมามาพร้อมกันเลยเนี่ย
มาพร้อมกันกับ เอห้าสอง
ครับ
เอส
ครับ
ห้า
ถ้า เอ เจ็ดหนึ่ง เลยกลับไม่ได้
ครับ
ครับ แต่กล้องเหมือนกันเลยเนาะ ผมวันแหววครับ
มงคลซาวครับ
วันแหวว
ช่วงนี้กำลังดังมากเลย YouTube อ่ารถเกี่ยว
โอ้ ฝากติดตามด้วยครับมงคลสาวดัมซิ่งนะครับ
ครับมาแบบ ปุ๊บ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 
โอ้โห
เออไอ
ไอไหนครับ
เอออะไรนะ
สายันเหรอ
เออรู้รู้รู้ว่าจะถามอะไรรู้อีกเสนี่รู้อีก
อ๋อนี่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  นี่ต้องต้องเสียนุ้ยนะเนี่ย
เกี่ยวอยู่ไหน เกี่ยวอยู่ไหน
นี่เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวไหมวันนี้
วันนี้ไม่ไม่ทราบเลยนะวันนี้แต่เมื่อวานเกี่ยวอยู่นิดหน่อยห้าไร่หกไร่
วันนั้นมาจะถึงแล้ว
ทำไมอ่ะ
ป่าชาติ พาชวบ
มา
ถึงรถเกี่ยวแล้วอ่ะอีกนิดเดียวเอง
บอก ไปที่อื่นวะ
ครับป๋าชายบอกตามมาตามมานู่นไปอะไรนะไอ้สวายไอ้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 ตะเปียงเด็กที่ลอกอ่ะ
อ๋อ
ไอ้น้องที่เขาลอกใหญ่ๆนะนะ
อ๋อ
นั่นไปนู่นแหละ
ไหนชุมแสงเขาขุดดินตรงไหนชุมแสง
<laughs>
โอ
ชุมแส้ง ขุดตรงไหนครับขุดอยู่นี่นะ
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ขุดอยู่
ไปคลิปก็ไม่จบ
เขาไปได้ช็อตเด็ดไอ้ชนตออ่ะ
โอ้ได้ชนโตเนี่ย
โอ้ปาน ว่านู้
อืม
ปานเจริญนู้
โอ้ผมอยู่นี่แหละนี่อยู่หลังรถอ่ะ
เกี่ยวอยู่ไหนนี่ ปานเจริญเกี่ยวอยู่ไหน
บ้านอะไรนะหนองครอบ
หนองครอบเออหนองครอบไปยังสงสัยไปซ่อมหรือมั้ง
เขาเรียกว่าหนองครอบใช่ไหมหนองครอบ ไปซ่อมแต่เมื่อวานแล้วแหละ
เยอะไหมชนเบี้ยวเยอะไหม
ก็ไม่เยอะหรอกซ่อมเมื่อวานเสร็จแล้ว
มีกี่บานจุ่มเนี่ยตะแกเอง
นั่นแหละเสร็จตินตามไปถ่ายที่บ้านอีก
อืม
อู้นี่ผมยืนอยู่งี้เลยนี่ไปดีข้าวล้มข้าวมันล้มแบบล้มพื้นเลยนะถ้าข้าวล้มล้มนิดหน่อยอีกนิดหน่อย
ปึ๊กเลยบอก
กินถ่ายได้
ได้เหมือนกันแหละนี่ได้สองช่องนี่แหละคนโต
ออฟเตอร์ อืมถ้าข้าวมันล้มแบบล้มด้วยยืนด้วยนี่เสร็จเลยถ้าไปเร็วอ่ะดีมันข้าวมันล้มแบบ
อืม บอก อ๋อในตัวยูอ๋อ
ขาด คลานไปไง อู้ดังตุ้ม
ดังตุ้มเลย
ตกใจเลยผมอยู่ข้างหลังตกใจเลย คิดว่ากินลูกมะพร้าวไป
ลังจนสายพาน
เพจนี้พี่ผ่านยัง
ครับ
ร้องเลยเนาะ
นั่นแหละ
สองพันห้านี่
โอ้นี่หนังแท้เลยตัวนี้
เดี๋ยวว่าบาเพชรเอ้ย
<laughs>
ไม่เอาโดรนมาถ่ายอ่ะ
นี่ดังเธอกันนาจะเรียก
ฮะไหนดูนี่ดูดู
ดูอะไร
ดูข้างหลัง ไม่ดูในเพจ ดูหน่อย
ดูทำไม
ก็ดูหน่อย หลังบ้านอ่ะดูหลังบ้านหน่อย
ดูดูไม่เป็น
ไม่เคยเข้าหลังบ้าน
ก็ยังไม่เคยเข้ามันยังไม่ผ่านโปรก็ยังไม่เคยเข้า
เพจอะ เพจอะ
ครับ
ติดตามเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
สองพันห้า
สองพันห้าโอ้โห
ครับเพิ่งทำ
ผมเพจลงคลิปไม่ได้ไม่รู้เป็นไรนี่
อ๋อ
งงเลย
ไม่รู้จัก โอ้เข้าตรงไหนแล้วมา
มันจะดึงระบบ
พร้อมแล้วบ่
โอ้เจอเจอนี่
สตาร์ทได้ไหมนี่
โอ้สตาร์ทแล้ว
ต้องอยู่ไกลๆกันดูไกลๆอย่าไปอยู่ใกล้เลยมันเอาละครับเตรียมดึงครับผม
เดี๋ยวสลิงขาด
ไม่สลิงขาดมันไม่เด้งเหมือนโซ่
มันโซ่ อ่ะขึ้นประจำการแล้วครับคนขับ เตรียมดึงแล้วครับ
ขับมือใหม่หรือมือมือสมัคร
ฮะ
มือใหม่หรือมือ
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใหม่หรือสมัครหรือเก่านะ
น่าจะขับเคยขับมาแล้วแหละ
เจมิ่นคิดว่าน่าเล่นไหมรุ่นนี้
ก็ทุกรุ่นเลย
ล้านพร้อมครับล้านเก้าแล้วเลท
ก็แล้วแต่คนชอบ
ขึ้นมาขึ้นรู้ได้ยังไงว่า
สวัสดีนะครับอยู่กับผมมงคลซาวดัมซิ่งไทยแลนด์ โอ้จะจะจบคลิปแล้วครับลืมลืมทักทายพี่น้องอ่ะตัดเครื่องแล้วอู้ น้ำกระจายเลยไหม
น้ำกระจาย แล้วการการรุมแล้ว
อ่ะถอยก่อนถอยก่อน
ตายแล้ว รู้ครับว่าจะขึ้นแล้วว่าแล้ว
เอา เสียวีระก็ขยับแล้วนะครับตอนนี้ อู้ดูน้ำไหม เอา เสียวีระขยับตัวแล้วครับตอนนี้ โอ้ สลิงยาวโพด โอ้เรือตั้งเยอะเนี่ยตรงเนี้ย ดึงแล้วพี่น้องดึงแล้วเอาเอา เอา โอ้ยโอ้ยโอ้ย มีถุงปุ๋ยอยู่ไหมนั่นน่ะ เอา เอาลูกพี่ถอยหลังทำไมน่ะ ทำไมฝั่งนั้นฝั่งนั้นมันถอยหลังอ่ะ เดี๋ยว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 ทำไมฝั่งนั้นมันถอยหลังอ่ะ ไม่ขนอกถอย
โอ้โหลากดิบๆก็ยังขึ้น
โอ้ โอ้โอ้ ทำไมอ่ะมันวิ่งเองวะ
ทำไมมันถอยหลังอ่ะ
อืม
กระโปรงมันค้างหรือเปล่านี่เนี่ย
โอ้ ขึ้นเรียบร้อยครับพี่น้อง โอ้ยนิดเดียวเอง
เนี่ยเครื่องเครื่องมันเล็กไปอ่ะร้อยเจ็ดห้า
กี่แรงครับนี่อีซูเนี่ย ร้อยเจ็ดห้าเทอร์โบ อ๋อ ของอีซูนะครับเครื่องรุ่นนี้ อีซู โอ้เรียบร้อยครับพี่น้อง โอ้เสียวิระดึงเร็วไปครับ <laughs> เอาเกี่ยวอีกเลยเกี่ยวให้เสร็จเลยรถไมคโครยังไม่กลับเนี่ย <laughs> ราคาเท่าไหร่นะครับรุ่นนี้ ราคาเท่าไหร่นะครับ ล้านเก้าเหรอ อ๋อ
ร้อยเจ็ดห้า
ร้อยเจ็ดห้า ล้านเก้าถือว่า ราคาก็ไม่สูงนะ
เครื่องดับเครื่องดับผมสตาร์ทไหนได้มันถอยเองเกียร์
ทำไมมันถอยเองอ่ะ ทำไมมันถอยเองล่ะครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ป่ะ
ขณะเครื่องดับติดเครื่องใหม่มันยังถอยเอง
บอก
เมื่อกี้เห็นป่ะ
อะไรมันไปขัดสายตรงไหนหรือเปล่า ไอตอนดึงก็ถอยนะตอนดึงอ่ะ
มันโคนมาเป็นจมูกเป็นบางเครื่องลวดแต่มันตาเลย มันในนี่เลย มาเลยพี่
อ่ะภารกิจนี้สำเร็จแล้วพี่น้อง โอ้สวัสดีครับ ผมอยู่กับผมแซมวิ่งนะ
ดำซิ่ง
<laughs> ฝากด้วยนะครับมงคลซาวดัมซิ่งครับผม นี่
ไหนพี่สายันอยู่ไหนอะ
สายันอยู่บ้านไม่รู้ว่าเขาลงเกี่ยวหรือเปล่านะวันนี้
ใช่ไหม
ยังไม่ได้
ติดตามตลอด
ติดตามตลอดเลย ยังไม่ได้มา
ยังยังยังไม่เคยได้ถ่ายเลย
อ๋อวันนี้วันนั้นป่าป่ามี่บอกมาบอกว่ามามาไม่ถึงหรือเปล่า
อืมแต่แกก็กลับก่อนมั้ง
บอก อ๋อ อ่ะมากระสังทั้งทีทัวร์เลยครับ
ปวดชวดจนรถแกนะ
<laughs> จวดจวดอยู่ อ้าวเกี่ยวบ่เนี่ย เขาจะเกี่ยวบ่ เขาจะเกี่ยวบ่ <laughs> สกัดเกียร์เลย โอ้ ตัดไม้ก่อน ไม้ยังไม่ตัดออกเลยเนี่ย โอ้ขาดแล้วขาดแล้ว ถุงปุ๋ยยังไม่เอาออกเลย ไป นี่ถุงปุ๋ยมันขาดเย็น อ้าวแมคโครยังไม่กลับครับเกี่ยวต่อเลย ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับเจ้าแซดสามพันเกี่ยว โอ้จวดอยู่เด้เนี่ย หลังอีซูร้อยเจ็ดห้านะครับพี่น้อง ป้ายแดงเลยครับคันนี้ป้ายแดงทุกอย่างเลยนะ อ่ะโอเคครับผมขึ้นแล้ว เจอกันคลิปต่อไปครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้มงคลสาวดัมซิ่งไทยแลนด์ด้วยนะครับ ชมกันคลิปต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาพี่น้อง เอฟ ซี ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ